บอได้พบกันโนโุนแล้วมื่อนี้ติ้งจะพาเอฟซีแล้วก็พา,าพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะมากินส้มมกักโรนวันพรุ่งเสื้อติ้งเสื้อวาา่าไล่ข้นก็อาจจะเคยกินไลน่ข้นอาจจะไม่เคยกินเป็นส้มแบบว่าอส่วนเผาหนวนเนาะมากินที่สุดเดียวติ้งจะพาไปเบิ่งว่ามียังเด็สดดกสวยเล้คุณจุ๊ดจิ้งสก้มกบก ขาวานี่ต่กินเรด้อ้าวไนวันนี้บมีน่ออันนี้ันนี้บุบเลยกานงะันนี่กับนี่ก็คือกันบวอนี้ันี้ก้นี่ยังพันคาาข้กินมั้งเนาะปลาสม อันนี้เอินว่าผักอ่าบาวบออกหรอกใบผักเชีย <laughs> <laughs> ยใบผักเชียยอันนี้นี่อันแซ่บที่สุดคาบดบ่ได้ยผักก้านมอนทุกคนอันนี้เนาะคือส่วนประกอบท,ที่เขาจะพันกินกเัาจะใบมันเห็ดแบ็มมือตรงนี้มันไหลฉ<อ>ุนออกหมกกินก่อนไหมกินแล้วไม่มานแซ <laughs> ่บ <laughs> ช้นเ n o ก็เซีนี่แซมนี่ท้นเ o กะเจี๊ยนหอยคามแซมเนาะอาดอกสดเดั่นีอโอ้ไม่เคยดังการทำไมเนาะทเลยากไปสุดปักล่ไล่เนาะป่าเนาะเพิ่ครับับบ้นข้ามเลยเลมากนี่เป็นหน่วยเลยสีพุเขมานนึง ่เจียวเชียวมหงกิดยั่ไงไม่เจอเจียสมรอดับโล่งมี้งมีขิงม uh uh ีม uh ักเหยกับกัมีหัวกระเทียมทุกคนแต่ว่าส้วนไา่จะเป็นอันขิงไล่กวาง ินมองกระเทินเนะกินกำลังเสีบเจียวหมด <c oughs> ชูรสเส้นไล่เสพบล่เส้นไล่ไลกับหนัวไล่เกือบองไซจงอันนั้นไหมวงหนึ่งแล้วเนยยังคินมน้ำตาลเลยน้ำตาลลุยเข้าไ,ไปาบัวไซก็กินบัวได้เผ็ดพูดเผ็ดคิง่วนไล่จะเผ็ดคีงเพราะว่ามันเผ็ดเสร็จแต่นิ้เดียว อันนี้คือโคงเทน้ำผักทุกคนเห็ดเห็ดมาจากผักกาดใช้หมดเลยเนาะแล้วแล้ว หกสิบกิกนี่ยงกองงามเลยเจนก็ติดต่อมาแพ้เน,นี่งอ้า สิบอยู่แม่ดูได้กับแม่แต่ตายแต่เจี๊ยงมากกินดูมั้งขมันโยมันบอมาแล้วไปสั่นปีบันเทาดูกนูเมืองเนี่ยวันนี้ยังไปตุยไก่ให้ก็กินเบียร์จุ่สมือนะคะอะไรยังมากินอันงยางให้ มน้มขามีพี่เคยกินแนะ่เนาะแบบนี้คือว่าเผ็ดดีเจ้ว่ะถ้ามีกินก็เพรกเผ็ดสกินเผ็ดก็มี

กินส้มแล้วก็บเบิรกข่าวอ่ะเศร้าพอนข้าวดังอยู่ในอาซปออนเ้ยู่ในประเทศไทยเนะอะเศร้าปอน,น่ะมีมีแฟงงนไล่คนนั่นเองเป็นตาทรงสัน้นพัวหเราวเลยคนเนาะทิงก็รุนอยู่ว่าอลุ่มจริงพักจับได้แล้วเนาะตกคนร้ายขนะดเดี่ยวบ้าขโมยผู้กเกี่ยวขท้ากันอยังมี้ไทยมีแฟนฮอตแบดคน พวกคนเดียว,ว <laughs> มันน่าตื่นสุด <laughs> คนลายอันค่ามันมันกิกค่าซาฟอนนี่นะาพวกซาผอนมาเห็ดงนเห็ดเมนูว่านโตทุกคนอันนี้เป็นข้องผลิตภัณฑ์ข้องไทยทุกคนใส่วามนีเห็ด สดประกอบเมนข้าวไทยเอาข้าวลาวบอกกัตรลทุกคนอันนี้ติ่งหมักสุดพอมันห้อมเซฟดีเนาะเพราะว่าทุกครั้งเห็นน้ำมานเห็นยังกว่าไสเตเตตัวนี้เนาะเป็นข้าวไทยคือกันทุกคนอันนี้อ่านยูหลาวเมนค่ายติ่งมือซื้อเนาะปองหนึ่งชิเปสพันกีบทุกคนตัวนี้ปองหนึ่งชิเปสพันกีบอ่าสงาง่งร้อยห้าสิบกรัมน้ำตาลก็เป็นข้าวไทยพี่น้องเลย ไทยทั้งหมดเลยที่ว่าติ้งไซมือนี้เนาะติ้งไปซื้อเมื่อกี้โอเคงินเป็นเฮาไซ i ในนี่นนหรอกอู้ิ่มคุ้นแล้วได้บ่มีการพ้องเลยามาแม่เฮ็ดงินนะ่ะน<ม>ี่ทักไกล<ม>อันนั้นอยูให้ใส่ <laughs> ไปปุุงจัดไปฮานาเฮ็ดทำเป็นคนจับกองมะพร้าอ่อนอันนี้แลนที่เสพเสพย้ำมูลเรามันจะเป็นแบบกรึบกึบกึบเนื้อมะพร้าลเดยวแซเส่แถวค่ะอันที่ได้ยินเสี่ยงนี่คือเบื้งยูคลิปอันนี้คลิปอันซ่องอ่าแม่ซีติ้งก็มักเบิงเฮ็ดอา้านเป็นมักซ่อนมันเป็นซองยูทูบเบอร์คนไทย ไงโอ้น่าเสียบสุดเลยใส่ปองนึงยามันบ่มันดีเนาะให้เสียบๆต้องเป็นส้มปองถ้าว่าอยากคักแท้บ่ต้องเสีน้ําเสียกะทิหมดเลยเออค่ะบ่ร้อนเงินกะทิแพงพูดเพราะว่าสินค้ามาจากไทยอันใดมาฮอดลาวเฮานีรวงทานนี่ก บกเกลนี่อาจจะทึ่ก็ลงนำทาเพราะว่าโบกเกลโบได้มาไก่ได้นอะทุกคนนำทานมันไกลเสียผัดซีไล่บอลเ<ร>กลียกกระดานี่เนึ่โอ้น้ำอันมันมันนำกะทิเลิมเตกแล้วโบบอ,อ,อ,อ้โห่บนำอะไรยังไปกันสาจุเจยซันเนียงเดี๋ยวมาลุ้นกันบ้านมันกามบ้านมันแห้งจิ้มจิ้มอ่ะ คนเริ่มตักเริ่มตักเอาไว้สามสิบนาทีก็จึงการเลยเนาะใส่อีกเล้วเหมือกองใหม่กันเนาะได้เรื่องกันนะ <c oughs> ได้เรื่องค่ะ เอาไทายตะกี้บไดยสักว่าตอนตัดช่งหนึ่งในประมาณนี้ทุกคนเยล่าช่วงกวเนเดี๋ยวเราเละรอให้มันแห้งสร้างสิบแล้วทอนงูน,น,นข้องตีนกลางเลยทุกคนเดี๋ยวมาดูกันกนะ ជាំងសារង់ខ្ញុំចាងពីខ្ញុំច พี่กองไน่นะาเซตคนเอาจิ้งมักไป้ปะมันหอมกับกำมันดีนเนยแซ่ เห็ดแต่ว่าเห็ดอันกินติ้งมากินปลาเกต์อ่ะงูข้องว่าเลยนะน้ำมันในติ้งปรปมาณไหนติ้งมากินอ่ะเป็ดนไล่ก่อนเนาะมากินมุลส้มไปผมส้มยาละทั้งส้มนะจ๊ะทั้งว่างเลยคนเนาะเซฟไล่เอฟซีเอ็มเบิ้งถ้าวันใดเบิ้งคลิปติ้งกนน้องคารองอ่ะลองเมนเบิ้งว่ากะทิที่ว่าติ้งใส่ันงูลงไปนะอยู่ฟังไทยนะ ไทยเนาะราคาประมาณเท่าใดกนะก็เดี๋ยวนี้แม่ตอนหน้าแม่ทูนซื้อนะปองหนึ่งห้าพันแต่วยวนี้ปองหนึ่งสิบแปดพันเราขึ้นไวเหตุผลขึ้นไวๆห,ห้าก็ต้องปีซื้อเนาะ,ะว่าเงินเล่นเงินแมนส้มควรคลิปนี้ก็มีเดียพายเอมีมา ชมน้องเจียวลแล้วก็ฝากคลิปต่อไปเด้อทุกคนน้องเบิ้งติดตามครับชมว่าต่อไปเม้นติ่งจะเห็ุคลิปเกี่ยวกับยังด้วยคนเนาะใหม่ก็ยังบ่ทันมีติ่งสั่งมาแต่ยังบ่ทันได้ทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหตุคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบายสบายดี